เห็นไหมล่ะ หลวงปู่ลาก็ปุ๊บปั๊บเลยนะเฮ้ย พระอรหันต์ผีบ้าหรือจะไปยึดอยู่ในปัจจุบัน เห็นไหมล่ะ ท่านก็เลยยก ภูมิอรรถภูมิธรรมของพระโสดาพระสกิทาคาและมาลงที่พระอนาคา ภูมิของพระอนาคามี รู้อดีตตามความเป็นจริงของอดีต รู้อนาคตตามความเป็นจริงของอนาคตแต่ไม่ติดอยู่ในเงื่อนทั้งสอง เห็นไหม มหาพอเข้าใจไหม ไม่ติดอยู่ในเงื่อนทั้งสองแต่ติดอยู่ในปัจจุบัน พอหมู่สัตว์ตอนนั้นปั๊บเอ้า ผมติดปัจจุบันอยู่นี้ว่ะตอนแรกก็เถียงหมู่นะ หลวงปู่ล่าว่า พระอรหันต์ผีบ้าหรือไง ที่จะมายึดปัจจุบันฟังให้ดีนะท่านมหา เอ้าหลวงปู่แหวนสุจินโต ก็ให้คะแนนผมว่า ผมถูก หลวงปู่ขาวอนันลโยก็ให้คะแนนผมว่าผมถูก พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่เราเคารพทุกองค์ก็ให้คะแนนผมว่าผมถูก แล้วท่านมาบอกว่าผมผิดทำไม ฟังให้ชัดนะมหา ใช่ท่านเดินทางถูก ครูบา แต่ท่านยังไม่พ้นเด้อ เข้าใจไหม ท่านมหา นี่มันเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนเป็นเรื่องอจินไตย มันเหลือวิสัยของบุคคลธรรมดานะมหาอย่างนั้นพอถึงจุดนั้นแล้วพระพุทธเจ้าจะทรงชอบพระทัยหรือมหา ผู้ที่อยากพูดอยู่อยากเทศอยู่ อยากนำสิ่งนี้ไปเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟังว่าผมถึงนั้นแล้วผมถึงนี่แล้วเนี่ย ท่านมหาเราเวนาดูว่าเขาอยู่ในขั้นไหนล่ะ ถึงขั้นนั้นไม่ต้องการอะไรมหาผมจะถามเลย ผมจะถามว่าถึงขั้นนั้นต้องการอะไร แม้แต่พระพุทธเจ้ายังทรงท้อพระทัยอยู่ที่ท่านมหา ทำเป็นหนึ่งอันเดียวกันหมดนะท่านมหา มีแต่พรานผีบ้าเต็มโลกเต็มสงสารเนี่ย แต่เมื่อถึงที่จุดนั้นเขาจะทราบว่า วิบากกรรมเป็นอย่างนี้หนีไม่ได้ ก็ต้องสู้ แต่การสู้นั้นไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัย งั้นการทำสังคายนาแต่ละครั้งในสมัยหลังพุทธปรินิพพานและหลังต่อมาจนถึงพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย มีแต่พระอรหันต์ล้วนนะท่านมหา อย่าลืมนะนั่นได้แบบอย่าง แล้วทุกวันนี้เป็นไงเอ้าท่านมหาลองพิจารณาดูที่ อย่ามาเถียงกันในตำรา ไปมาก็เถียงกันเรื่องศีลแล้ว อันมาก็เถียงกันเรื่องพระสูตรแล้วผมไม่ได้เถียงใครนะมหา ผมเคารพให้เราศึกษาและให้เคารพพระไตรปิฎกไม่ดีเลยท่านมหาแล้วพวกเราก็มารวมกันพระก็อยู่ในพระวินัยตอนนั้น พระสูตรนี้เป็นอย่างนี้พระสูตรนี้นั่นคือ บารมีหรือสติกำลังปัญญาของพระพุทธเจ้าของพวกเรานะท่านมหา เราจะถึง